うん。そもそもこの辺りにこんな規模の大都市があったかしら。
それって私たち迷子になっちゃったってこと？ベルくん、ベルくん。
神様、くっつきすぎですってば。
コラボイベント、処刑少女のクロスロード開催。
ダンジョンに出会いを求めるのは間違っているだろうか。メモリア・フレーゼ。
คลิปกู จะติดลิขสิทธิ์ไหมนะ หน้าโหลดมันปิดเพลงไม่ได้หรอวะ
お日様、
โอเค
気持ちいいね。
ได้ยังเนี่ยโอ้ดัง เสียงประมาณนี้โอเค โอเควันนี้เรามาอยู่กับเกมDanMachi Memoria Freese หรือ Memory Freese อ่านยังไงก็ได้หรอมั้ง ที่ collab
君も朝から鍛錬？
กับ อะไร อะไรพิชฆาตเนี่ยแหละ จำไม่ได้ โอเค จะมาสุ่มตู้ของ ไอรอบที่แล้วที่สุ่มไปนานมากนะ
いらっしゃいませ。来てくれたんですね。
ไหนวะออกไปแล้วนี่ไง จะมาสุ่มการันตีนะเอา ชื่ออะไรวะเนี่ยตัว collab อันนี้ชื่อ อาชูน่าโอเค ไม่เอาไอแล้วนะ พอนะไอ ไม่นึกว่ามันจะเป็นแอซิดไง ในคลิปที่แล้วแม่งเน่าด้วย
ご来店にゃ。
คลิปที่แล้วนี่แบบกระตุกมากจนแบบอยากลบทิ้งมากเลยนะคลิปที่แล้ว เฮ้ยเพิ่งทำคลิปรีวิวอีกเกมไปเลยตัวนี้ เฟย่า เฮ้ยหรือว่าจะได้แถม โอเค ไอ้นั่นกล้ามใช่ไหมน่ะ เฮ้ยได้แถม โอ้โหได้แถมเฉย ถ้าแถมขอเป็นไอ ตัวอวยก็คือตัวอวยนะ มา
処刑の
เออ โอ้ถ้าวันนั้นมันออกมาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าวันนี้กระตกอีกนี่ร้องไห้นะไอคลิปเกมนั้น ไอคลิปที่แล้วนี่ดูไม่รู้เรื่องเลย โอเค ก็ โอ้ลดครึ่งราคาด้วย น่าสนใจ ไอตู้เกเรเนี่ยไม่หมดเลย ถึงวันไหนเนี่ย ตู้เกเรไอออกไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้สุ่ม โอ้โคตรเซ็งเลย
ご予約のお客様ご来店。
skip โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอามา
私様、
เปิดโชว์เกลือให้ดูแค่นี้นะ ก็ เสียดายมากนะลืมเปิดตู้ ไอตัวละครเอกของเรื่องนี้ไอเรื่องที่ collab ไออะไรพิชฆาตอะไรพิชฆาตสักอย่างนะ ไหนวะมันเป็นตัวละครเยอะยัง เนี่ยลืมเปิด จริงๆอ่ะตู้มันหายไปแล้วอ่ะไม่รู้ตู้มันจะวนกลับมาหรือเปล่า ไอ ก่อน collab จะออกมันจะวนมารอบนึงหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าวนมาก็ดีลืมเปิดจริงๆลืมเปิด แล้วก็แอดซิด ตัวละครเยอะเหลือเกินแอสซิสก็น่าจะเป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งของเรื่องเหมือนกัน น่าจะเป็นนางเอกคู่กันนะเป็นแบบมันเป็นตัวละครแบบหญิงๆกันเนาะ ก็ลืมเปิดจริงไม่นึกว่ามันหมดเร็วขนาดนั้นเนี่ย
おはよう。
โอเคก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะ ก็ไม่น่ามีคนดูหรอกไอคลิปเกมเนี้ยส่วนใหญ่ก็ไปดูไอเกม Sword Master Story กันใช่ไหม ปุ่มปิดคลิปไปไหนวะ อ๋อ